สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ISUZU เจ๊มนจัดให้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะมีโปรดีๆสำหรับ 4 ประตูตัวเตี้ยมานำเสนอกันนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ กับโปรเริ่มต้นที่ 39,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้อะไรแบบไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่นะคะ ตัวนี้เลยมาเริ่มกันที่ล้อแม็กเหมือนเดิมนะคะล้อ N5 ล้อแท้ของเรานะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ มากับยาง 245 นะคะ ด้านหน้าแล้วก็โหลดด้านหน้าที่ 2 นิ้ว ด้านหลัง 3 นิ้วค่ะ คันนี้นะคะติดตั้งฟิล์มนะเป็นฟิล์มฟ้าใสนะคะ สวยๆนะ แล้วก็มาด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ จะโหลดที่ 3 นิ้วสวยๆค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะก็จะติดตั้งนะคะค้ำท้ายแล้วก็ท่อซิ่งนะคะ ออกท้ายปลายไดนะคะ สำหรับภายในนะคะ เราก็จะเพิ่มวัดบูธนะคะ แบบนี้ให้อีกหนึ่งตัวค่ะ สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะมนย้ำอีกทีนะ 39,000 บาทนะคะ ลูกค้าได้แบบนี้เลยนะคะ แบบที่มนรีวิวไปนะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทัก inbox มาสอบถาม หรือจะโทรเข้ามาสอบถามมนก็ได้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ